Zombie Apocalypse.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผมแพทริกวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Free Fire นั่นเองนะท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับใครครับ
และ signature ครับผมทุกคน
ชัวร์วันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกันนะท่านผู้ชมโอเคจะเป็นไงเราไปชมกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วพี่พุทธอยู่ไหนแหวะอยู่
อยู่ผมอยู่ตรงกลางนี่แหละ
จ้าปะล่ะ
ดีที
อยู่ไหนหรอโอ้โห
มาบวกกันโล่งๆดีอย่าบังดิ
หนึ่งหนึ่งขอปรับปรุงก่อนแม่ง โอเคได้ละมา
อ้าวทิกก็มีแอปอ่ะอุ้ย อัดตัวเกิน
ไอ้เหี้ยลากไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยโดนตัวอีกอะ เฮ้ย
อย่าเลยโหยอัดตัวเกิน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหจะทั้งวันทำไมกลุ่ม
ออกมาดีอย่าหลบดิ พี่ยังยิงไม่โดนตัวทิกเลย
ออกไปเลย ชัวร์ ชัวร์ นั่นไงทักมาอีกแล้ว ขอขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอปิดเสียงกัน
มาตรงกลางดิจาน
โอ้โหเออกูลืมซื้อไอ้บอลเลยชิบหายอะ โอ้โหเฮียกูลืมซื้อไอ้บอลเฮียชิบหายแล้ว โอ้โหพี่พุทธมาใกล้จัง โอ้เชี่ยเขาหัวไม่ตาย
โอ้ยกูเลย damage bug
แม่ตะกี้มันขึ้นสี่ร้อยเลย
ใช่ damage bug ไม่เลือดไม่ลดเลย
คุยเก็บกับเกมเหี้ย
พอดีวิสัยพารอบมาครับน้อง
โอ้โหนั่นไง กูวิ่งละกูวิ่งละวิ่งไปตูนชัวร์
เอ้ยทำไมต้องหลบอ่ะทำไมไม่มาตรงกลาง
ลืมลืมเอาไอ้บอลมา ชัวร์ พี่พุทธอยู่ไหนวะ
แถวนี้แหละ
ไอ้ละเสียว
อยู่ตรงดักอยู่ตรงกลางอยู่
โอ้โหเฮียนั่น ไม่โดนไม่โดนวะหยุดไหม โอ้โหพี่พุทธทำอะไรตรงนั้นนะ จะไปหลอยตูดนาย อู้พี่พุทธขอโทษขอโทษขอโทษ ปั๊มยาก่อนดีกว่า
ยิงโดนด้วยเหรอวะกู
อ้ายบออยากเชื่อสายตาเออนี่ไง โดนปะล่ะ
นี่ไงล่ะ
ชัวร์ ซื้อละซื้อละซื้อละ ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่กูลืมเหี้ย อืมกินลาบแป๊บกินข้าวกับลาบ อืม
บินมากินลาบ พระตาไปต่อที่บ้านยาย
ห้ามห้ามห้าม
เฮ้ยเราเห็นนายนะ เฮ้ยตัวถนนดิตัวถนนดิเราอะ
ชัวร์
เฮ้ยมันรีบยิงยังอะ เอานั่งตั้งไอ้วอลเร็วไปเป็นเราอะ เอ้ยตั้งไม่ติด
ชัวร์ ชัวร์
แกล้งแม่ง
โอ้โห
ไอ้สิ่งโดนแกล้ง
โอ้โหโดนตัวเยอะไหม
เอาเชี่ยตั้งไอ้วอลไม่ติดแล้วอะไรวะ
ชัวร์กูมั่วน่ะกูมั่วน่ะ
ใครยิงวะ
กูเนี่ยตายวอลมั่วด้วยไป
ที่เล่นหนึ่งหนึ่งบ่อยช่วงนี้ บัตรบัตรเยอะ
นั่นไง
หมดแล้วแหละ
ชัวร์
กดตั้งไม่ติดไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะสิพี่ปรับปรุงก่อน
ชัวร์ ขอปรับปุ่มด้วยขอปรับปุ่มด้วย
อย่าเหลี่ยมเด้อกู
อ๋อไอเซกี้
ไปละ
นี่ขอปรับปุ่มกัน ไว้นี่ ชัวร์ โอเค
มายังอ่ะ
ชัวร์โอ้โห
นี่ไงมามามา ยิงไปเลย
เข้าตูดเลย
เข้าตัวไอ้เหี้ยแล้วเข้าอกเต็มๆเลยอะ ซองดีแท็กถาวรยัง
ยัง
พี่สุ่มได้ซองดีแท็กถาวรกับสกายชมพูถาวร
ชัวร์
ดวงดีป่าวะ
ชัวร์
แล้วก็ได้ปืนอันนี้ด้วยไอ้ เอ็ม พี ห้า อันใหม่ถาวร
ชัวร์
เหลือ เอ เค แต่ เอ เค กูมีห้าสิบเอ็ดวันไอ้เหี้ย ไปมาวะดีเซอร์ก็ดีเซอร์ว่ะ โอ้ย
เหี้ยฝั่งตัวเองสัตว์สัตว์สัตว์
มึงก็เอาไอ้วอลออกดิวะ
เอาออกดิมีบุญบังน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วมึงกดไอวอลมันก็จะออกนะถ้ามึงกดบางไอวอลตัวอื่น เออแค่แค่เนี้ย
อ๋อ กูเพิ่งรู้ขอโทษ ขอโทษ
ใช่วะ
เอ่อ
ใช่วะได้วะ
ชัวร์
ได้วะ
เชี่ยระเบิดเยอะจังวะ
ไอ้ที่โดนแข่ง
ทำไมทำไมต้องเหลี่ยมใส่กันด้วย
ถอยละถอยละมันจะโดนกูไอ้เหี้ยยิงกู
เชื่อไม่โดนเฉย
เฮ้ยทำไมกดตั้งไอ้บอลไม่ติด กูต้องทิ้งระเบิดละคราวนี้พี่ไม่เล่นระเบิดแล้วไอ้เหี้ย ตั้งไม่ ไม่ทิ้งระเบิดก่อน
ชัวร์
พี่ทิ้งนะพี่ทิ้งนะพี่ทิ้งนะ
วงมาแล้ว ชัวร์
อ๋อเหี้ยอันนี้เหลี่ยมว่ะ
ไม่เหลี่ยม
เดี๋ยว ยิงทีเผลอเขาเรียกเหลี่ยม เหี้ยตั้งไอ้บอลทั้งโง่เลยกู
ไม่เหลี่ยม โอ้โหไอ้เหี้ยขังกู
ไม่ได้ตั้งใจ เป็นเหมือนพี่เจ๋งแล้วกู พี่เจ๋งแม่งโลกอะตั้งไอ้บอล
ชัวร์ ปั๊มยาแป๊บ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 โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
โตประมาณนี้แหละเอามาดิ
แมว
วงบีบนะ วงบีบนะเอาดิ
ชัวร์
มึงบวกกันเลยดีกว่ามั้ง พี่ก็ยิงหัวไม่ค่อยเก่งนะดีเซิร์ตอะ
ลองไม่เก่ง อย่าโดนหัว
โอ้ยวงบีบพี่วงบีบ บีบกู ไอ้ทีม ไอ้ทีม
ไอ้เหี้ยขึ้นมาได้ไง
ไอ้เหี้ยแตก
เอา
แตกแตก
ชัวร์
ไอ้ทิกเหลี่ยมอะไอ้เหี้ย ปืนอะไรก็ได้เปล่า
โอเค
ที่ยิงที่ยิงนัดเดียวอะ
โอเค ได้เลย ยิงนัดเดียวนะ
เออปืนอะไรก็ได้ที่ยิงนัดเดียวอะ
โอเค ชัวร์
มาอยู่ตรงกลางเลย
มาแล้ว โอ้โหมาถึงก็ตั้งไอวอลเลย
สามตัวสามตัวอะครับมีสามตัว
พย พยายามยิงหัวครับแต่มันยิงไม่โดน
ไก่ไงโอ้
<laughs> อ๋อด่ามัน
ด่ามึงอะ
<laughs> ทำไมต้องดุด้วยอ่ะ
มาเฮียจริงแล้วมาดิ
โอเค มีปืนที่อะไรยิงปืนใหม่ยิงนัดเดียวปะ
พี่ เกมแล้วนะ จริงๆมันยิงค้างได้แต่ส่วนใหญ่คนใช้ยิงนัดเดียวเพราะมันแรงตอนยิงนัดเดียว
ชัวร์เอามาดีกว่า อยากลองเล่น ใครเล่น เอ ดับเบิลยู ไม่รู้อะ
มา อันนี้เอดับ
ไม่รู้
มึงก็พอไปดิตรงกลางเลย ไม่ไม่ตรงลงรถด้วยมึงรู้จักลงรถปะ ไปลงรถดิ
อ๋อ ลงรถยนต์
เออ
ไม่แก้เลย ชัวร์ อยู่นู่นเหรอ ฮัลโหล อุ้ยเชี่ยสองแม่ ชัวร์
ต้องจุกนะฮะเพราะว่าโดนหูไปนัดหนึ่งเมื่อกี้
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
กูปิดไว้แม่งเลยขังแม่งเลย
ชัวร์ ชัวร์ ไอ้เชี่ยวงนี่หว่า ชัวร์ กูแตก
อะไรถิกเป็นไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
เดี๋ยวนี้ถิกก็วูบอ่ะ
อืม อืม
พี่คลิป
ก็เห็นอยู่ว่าผมชนะนะท่านผู้ชม ปล่อยปล่อยเขาไปนะ หนู damage นี่ยิ่งกว่ายิ่งกว่าสองหมื่นอะ damage อะ
นั่นหมายพี่สองแสนนะ
เจอกันเจอกัน
โอเคครับ
เจอกันนะครับท่านผู้ชมแค่นี้แหละก็รู้อยู่ว่าใครชนะบ๊ายบาย